คณะศึกษาดูงาน สาขาการบริหารการศึกษา หลักสูตรดุษฎีบัณฑิต มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ณ โรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 ในวันที่ 21 กันยายน 2563 นำโดย ดร.ลัดดาผลวัฒนะ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สถาพร ขันโต อาจารย์ประจำหลักสูตรการบริหารการศึกษา สมาชิกกลุ่มในการนำเสนอศึกษาดูงานครั้งนี้คือ 1. พระมหาสมศักดิ์ธนปัญโยทองบ่อ 2. ศึกษานิเทศบุญลือคำถวาย 3. ศึกษานิเทศพิจารณ์ดิษประชา 4. ศึกษานิเทศพุนพยาทัดแก้วมีกลิ่น 5. นายสุพลจุมพลน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 ดร.พลทาวิน วชรธรธรรมรงค์ โครงสร้างการบริหารงาน 6 ฝ่าย โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการ บ้านสวนแอนชนวันโมเดล แบ่งตามพรบการศึกษาแห่งชาติ 2542 ออกเป็น 4 งาน ได้แก่ การบริหารงานวิชาการ การบริหารงบประมาณ การบริหารงานบุคคล การบริหารทั่วไป แบ่งตามจุดเน้นของสถานศึกษา 2 งาน ได้แก่ การประกันคุณภาพการศึกษา การวิจัยและนวัตกรรม วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา เป็นสถานศึกษาชั้นนำ Leading School ที่มีคุณภาพระดับมาตรฐานสากล World Class Standard นักเรียนมีความรู้ ความสามารถตามมาตรฐานการศึกษา และมีสมรรถนะตามหลักสูตร Competency Based Curriculum มีคุณลักษณะความเป็นพลเมืองโลก และดำรงชีวิตแบบพอเพียง บนความเป็นไทย มีความสุขผ่านการเรียนรู้โดยใช้ ICT ที่ทันสมัย และมีการเรียนการสอนแบบ STEM Education วิทยาการคำนวณทั้งระบบ การเรียนการสอนที่เน้นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ
Professors and graduate students. My name is Viraya Thanakanokwan. It's my great honor to Representative for this big day. Our school provides education from kindergarten to secondary level. We are pleased to invite you all to observe our student works and teacher instructional media. Thank you very much.
ภาษาจีน
大家好，我叫胡金美代，我在万德龙大学校的初二的学生。今天我给大家讲一下学校的资料。这个学校有幼儿园到初中，谢谢大家。
ภาษาญี่ปุ่น
こんにちは。はじめまして。私は田中と申します。บ้านสวนอุดมวิทยา学校の代表です。私たちの学校は幼稚園から中学校まで教えます。現在、บ้านสวนอุดมวิทยา学校は1117人の学生がいます。先生は64人がいます。どうもありがとうございます。
กีฬา งานอาชีพในยุค EEC และพัฒนาผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ รวมทั้งการจัดการศึกษาเพื่อสร้างคุณลักษณะผู้เรียนเป็นพลเมืองไทย และพลเมืองโลกที่พึงประสงค์ บนพื้นฐานแห่งวิถีพุทธและวิถีธรรม ในยุคศตวรรษที่ 21 ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาคือแก้วสารพัดนึกของคน ปัญญังนรานังรัตนัง ครู คือกัลยาณมิตร สร้างคนดี มีความรู้ คู่คุณธรรม อัตลักษณ์โรงเรียน เด็กดี มีคุณธรรม นำความรู้สู่สากล เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนวิถีพุทธ อัตลักษณ์นักเรียน เด็กดี มีความรู้ อยู่อย่างมีความสุข คณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา ประกอบด้วย ชาย 17 คน หญิง 49 คน รวมทั้งหมด 66 คน ข้อมูลนักเรียน โรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา มีห้องเรียนทั้งหมด 35 ห้องเรียน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 1,125 คน กลยุทธ์การศึกษาของโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา มีแผนงาน โครงการ รับรองทุกกลยุทธ์ กลยุทธ์ที่ 1 การจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคง กลยุทธ์ที่ 2 การจัดการเพื่อความสามารถในการแข่งขัน กลยุทธ์ที่ 3 การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ กลยุทธ์ที่ 4 การสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการการศึกษาที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา กลยุทธ์ที่ 5 การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กลยุทธ์ที่ 6 การปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษา การบริหารวิชาการ หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พ.ศ. 2563 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชุมนุมความสนใจของผู้เรียน สาระการเรียนรู้แกนกลาง สาระการเรียนรู้ท้องถิ่น และรายวิชาเพิ่มเติม หลักสูตรปฐมวัย พ.ศ. 2563 เน้นการเรียนรู้และจัดประสบการณ์เสริมสร้างพัฒนาผู้เรียน เติบโตตามสมวัย ตามแนวทางมอนเตสซอรี่ เน้นการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการคิดแบบโครงงาน Project Approach และการเรียนรู้แบบวางแผนพัฒนาสร้างองค์ความรู้ตามแนวทาง High Scope Program เป็นต้น หลักสูตรเสริมทักษะประสบการณ์ผู้เรียน เช่น หลักสูตรส่งเสริมทักษะอาชีพ สู่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC การจัดการศึกษาร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคบางแสน ใน 3 วิชา ได้แก่ หุ่นยนต์เบื้องต้น การบำรุงรักษารถยนต์ และคอมพิวเตอร์ การบำรุงรักษา โดยแบ่งตามความสนใจของผู้เรียน การจัดการเรียนการสอน ระดับปฐมวัย อนุบาลปีที่ 1 จัดการศึกษาโดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลบ้านสวน อนุบาลที่ 2 โรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา โดยอนุบาลปีที่ 2 ห้องเรียนพิเศษ เน้น SMT และภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ห้องเรียนปกติ จัดตามแนวทางมอนเตสซอรี่ อนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา อนุบาลที่ 3 เน้น SMT และภาษาต่างประเทศ ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น มอนเตสซอรี่ Project Approach และ High Scope Program ระดับการศึกษาประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนที่ 1 แผนการเรียนวิทย์คณิตอังกฤษ ห้องเรียนที่ 2 ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ห้องเรียนที่ 3 ดนตรี ศิลปะ กีฬา คอมพิวเตอร์ ห้องเรียนที่ 4 สังคมศึกษา การงานอาชีพ ในยุค EEC และเทคโนโลยี ห้องเรียนพิเศษ ประถมศึกษาปีที่ 1/1 มัธยมศึกษาปีที่ 1/1 เรียนในห้องปรับอากาศ และเรียนภาษาต่างประเทศกับครูต่างชาติ และผู้เชี่ยวชาญภาษาชาวไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย อยู่ระหว่างการดำเนินงานขออนุมัติขยายชั้นเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย ปีการศึกษา 2564 ตามจุดเน้นการสร้างโอกาสทางการศึกษา อาชีพใน EEC ภาษาต่างประเทศ และเทคโนโลยีที่ใช้ในการประกอบอาชีพ ซึ่งจะเปิดชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ที่เน้นทักษะอาชีพ ภาษาต่างประเทศ และ ICT รองรับ EEC ในปีการศึกษา 2564 ซึ่งอยู่ระหว่างการขออนุมัติเปิดการสอนจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชลบุรี ใน 4 แผนการเรียนดังนี้ 1. วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี Science and Mathematics Technology SMT 2. ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี English Mathematics Technology EMT 3. ภาษาต่างประเทศ ธุรกิจ เทคโนโลยี อุตสาหกรรม ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น Foreign Languages Business Industrial Technology FBT 4. อังกฤษธุรกิจ งานอาชีพ EEC เทคโนโลยี English Career Technology ECT การศึกษาพิเศษ นักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ 93 คน ได้แก่ ออทิสติก สมาธิสั้น อารมณ์รุนแรง ก้าวร้าว สติปัญญา พิการซ้ำซ้อน และบกพร่องทางการเรียนรู้ เป็นต้น แหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น โรงเรียนพัฒนาแหล่งเรียนรู้ เช่น หอพระสหธรรม เพื่อสร้างนักเรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ มีความสุข ตามปรัชญาและคำขวัญของโรงเรียน ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ 4 ห้อง ICT Learning Source สถานศึกษา สถานประกอบการ และหน่วยงานในจังหวัดชลบุรี มีมุมหนังสือในห้องเรียน ICT ประจำห้องเรียน Smart Classroom สนามเด็กเล่นกลางแจ้ง และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาการปฐมวัย บ้านบอลอนุบาล ห้องสากลโรงเรียนเพื่อการเรียนรู้และให้บริการ กิจกรรมโรงกรองน้ำเพื่อฝึกทักษะผู้เรียน กิจกรรมสร้างการดีของโรงเรียนสุจริตต้นแบบระดับประเทศ โรงเรียนอาหาร และวิทยาลัยเทคนิคบางแสน เป็นต้น ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่นำมาใช้ในพัฒนาคุณภาพการศึกษา เช่น ครูที่เกษียณอายุราชการมาช่วยสอน ผู้ปกครองนักเรียน ปราชญ์ชุมชน และวิทยากรภายนอกจากหน่วยงานราชการและเอกชนเป็นต้น วิจัยเพื่อการพัฒนา งานวิจัยด้านการบริหารสถานศึกษา วิจัยสถาบัน ความพึงพอใจของผู้เกี่ยวข้องที่มีต่อหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ต่อเนื่องเชื่อมโยงกับระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา หลักสูตรส่งเสริมทักษะอาชีพ สู่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC ของโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 วิจัยตามประเด็นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการเรียนรู้ของนักเรียน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 มีการทำวิจัย 13 เรื่อง 13 คณะทำงาน งานวิจัยในชั้นเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 กำหนดให้มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน รายบุคคล ภาคเรียนละ 1 เรื่อง ชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC Professional Learning Community PLS Professional Learning School PLC for Technique and Learning Activities ระดับสถานศึกษากลุ่มสาระ ระดับชั้นเรียน รายประเด็นปัญหา ความต้องการในเวลาที่เหมาะสม พบปะหารือ นิเทศโดยคณะกรรมการกลุ่มสาระ คณะกรรมการทีมคุณภาพ คณะทำงานสถานศึกษา ร่วมกับผู้แทนผู้ปกครอง PLS for Working and Improving School Qualities กิจกรรมพบปะ พัฒนาทักษะการศึกษา และการสอนห้องเรียนพิเศษ ที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ในสาระภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ คอมพิวเตอร์ และสุขศึกษาพละศึกษา โดยครูต่างชาติและครูชาวไทย จุดเด่นที่เป็น Best Practice ผลงานรางวัลดีเด่นของโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมระดับประเทศ โรงเรียนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้และมีงานทำจังหวัดชลบุรี สถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้แบบ STEM Education รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุขระดับประเทศ รางวัลสถานศึกษาที่มีผลการทดสอบโอเน็ตสูงกว่าระดับชาติ รางวัลสถานศึกษาที่มีระบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษาต้นแบบ จังหวัดชลบุรี ตามโครงการ TFE Teams for Education ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชลบุรี ปัญหาอุปสรรค เนื่องด้วยโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยามีสถานที่คับแคบ ปริมาณนักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี งบประมาณในการพัฒนาคุณภาพการศึกษามีอย่างจำกัด การบริหารการเงินและงบประมาณ บริหารจัดการตามระเบียบและแนวปฏิบัติที่กำหนดอย่างเคร่งครัด เงินอุดหนุน รัฐบาลจัดสรรตามอัตรา แต่ไม่เพียงพอกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เงินรายได้ งบประมาณไม่เพียงพอ จึงต้องมีการระดมทรัพยากรในรูปแบบต่างๆ ปัญหาอุปสรรค เป็นชุมชนเมืองใหญ่ ใช้เวลาไปกับการทำงาน และการระดมทรัพยากรอยู่ในวงจำกัด การบริหารบุคลากร อัตรากำลัง ยังไม่เพียงพอ มีหลากหลายอายุ ครูอาวุโส บรรจุใหม่ อัตราจ้าง และได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลเมืองบ้านสวน และองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เพื่อให้เพียงพอต่อการจัดการศึกษา มีการสร้างขวัญกำลังใจเชิดชูเกียรติมอบช่อดอกไม้ในวาระต่างๆ การจัดสวัสดิการ ปัญหาอุปสรรค ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการโยกย้าย ปรับเปลี่ยนสายงาน ทำให้การพัฒนาไม่ต่อเนื่อง การบริหารงานทั่วไป งานสัมพันธ์ชุมชน โรงเรียนตั้งอยู่ในชุมชนเมืองและแออัด นักเรียนและผู้ปกครองมีฐานะยากจน แต่ให้ความร่วมมือกับโรงเรียนค่อนข้างดี มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์กับผู้ปกครองหลากหลายช่องทาง เช่น จดหมายข่าว หนังสือราชการ เว็บเพจ และเฟซบุ๊กของโรงเรียน สภาพแวดล้อมอาคารสถานที่และภูมิทัศน์ ภายในห้องเรียนเป็นไปตามมาตรฐาน อุปกรณ์ ICT พร้อมใช้งานทุกห้อง ภายนอกห้องเรียน อาคารสถานที่ บางส่วนอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นหัวใจสำคัญของครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน เนื่องจากเป็นค่านิยมและอุดมการณ์ของการทำงานในโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จึงให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก ปัญหาอุปสรรค นักเรียนขาดเรียนค่อนข้างบ่อย การอพยพย้ายถิ่นฐาน การประกอบอาชีพ ทำให้การเรียนการสอนนั้นไม่ต่อเนื่อง